สวัสดีครับ โอ้โห หายกันไปนานมากครับ กับผมครับ ผมนายพลครับ 10 ล้านครับสำหรับ ช่องนี้ครับ ช่องทุกๆวันครับ คือโอกาส ห่างหายกันนานจริงๆครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะ กลับมาอีกครั้งสำหรับจันทร์ที่ 13 มีนาผมหายไปร่วมๆกับเดือนนะครับ ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้ถูกหิ้วไปไหนนะครับ แม้รัฐบาลจะถูกกันมาติดต่อกันประมาณ 3 งวดแล้วนะครับ มีคนไล่ตามไล่ เข้ามาไล่พูดคุยกับผมอยู่นะ แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการหายไป เดี๋ยวผมจะชี้แจงการหายไปให้นะครับ แต่ก่อนหน้าจะนี้จะเข้าไปดูคลิปของผมนี้ผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับ ย้ำเตือนนะว่าคลิปของผมนะครับ ทุกๆคลิปที่ผ่านมา ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ผมไม่มีการแจกสูตรนะครับ ไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้น ผมอยากบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยทุกๆตัวเลขของผมเป็นตัวเลขที่ผมมโนขึ้นมาเองคิดแบบนี้เลยนะ สร้างขึ้นมาจากหลุมอากาศเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอยากให้รับชมรับฟังครับด้วยความบันเทิงนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำคัญสุดครับฝากกดติดตามเพื่ออะไรครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไม่ได้เพื่ออะไรทั้งสิ้นนะ แล้วก็ เป็นกำลังใจครับที่ดี เพราะผมยังไม่หายไปไหนครับ ผมยังกลับมาอยู่นะ ยัง ให้เลขฟรีๆกันแบบนี้เนี่ย ร่วมๆก็ทำมาจะปีแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะ คิดว่าน่าสักประมาณเดือน พฤษภามิถุนาเล้งๆประมาณนี้นะครับ ก็ครบปีของผมแล้วนะครับอ่ะ แจ้งก่อนแล้วกันผมหายไป สักพักแล้วครับ ผมหายไปด้วยความที่ผม ติด ซ่อมแซมบ้านนะฮะทั้งบ้านคุณพ่อแล้วก็ผมกำลังซื้อบ้านใหม่ครับ เป็นความยินดีของผมเองที่ผมกำลังซื้อบ้านใหม่และกำลังจะได้บ้านใหม่ในเร็วนี้นะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องบ้านต่ออีกนิดนึงนะครับเป็นวิทยาทานให้ว่าผมเกิดอะไรบ้างนะอ่ะเรามาดูงี้ครับคลิปของผมนะฮะ วิเคราะห์เลขมงคลลาวผมจะวันนี้จะให้ทั้งลาวนะครับ แล้วก็ฮานอยนะครับ ในส่วนของทุกจันทร์พุธศุกร์แต่ถ้าใครอยากที่จะ ได้คลิปได้ตัวฮานอยนะทุกๆวัน นะทุกๆวัน แนะนำว่าคลิกลิงก์นะครับลิงก์กลุ่มใต้คลิปจะมีให้อยู่เข้ามาในกลุ่มได้ ซึ่งที่ผมหายไปนะไปทำธุระส่วนตัวเนี่ย จาก YouTube เนี่ยจะมองผมว่าอาจจะหายไปประมาณ1เดือน นะครับ1เดือนเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมยังมีให้ในกลุ่มอยู่บ้างประปรายนะครับแต่ไม่ได้ให้ทุกวันเพราะว่าผมติดภารกิจแต่ก็ยังให้อยู่เพราะฉะนั้นใครอยากจะเข้าในกลุ่ม ดูฮานอยผมแบบไม่ขาดตอนนะเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะฟรีทุกกรณี ลาวเป็นไงบ้างครับสำหรับวันที่10นะมี22ตัวเดียวที่ติดของ19ประตูนะครับที่เหลือไม่มีอะไรลาวผมถือว่าหลุดไปเลยนะแม้ว่าพัฒนา234ผมจะมีเฉียดบ้างแต่ก็ไม่สวยหรูเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าลาว ไม่สวยครับไม่สวยคือไม่สวยนะตามนี้เลยไม่มีการปกปิดเองสิ้นเพราะฉะนั้นมาแก้มือกันที่วันนี้ครับ ผมกลับมาแล้วนะ มาวิเคราะห์ เลข มงคล ลาวระหว่างนี้ผมคุยงี้ดีกว่าคุยเรื่อง ช่างเรื่องอะไรพวกนี้นะครับช่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมใช้ช่างทั่วไปนะครับไม่ได้ จ้างบริษัทอะไรเพราะว่าเทียบราคาแล้วเนี่ยบริษัทบวกไป หนักอยู่พอสมควร นะครับก็เลยลองจ้างแบบปกติดูธรรมดาดูนะครับซึ่งธรรมดาก็จะต้องระวังครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่ดีนะต้องบอกก่อนก็ระวังในส่วนของ ช่างจะ ไม่ค่อยรู้งาน เรื่องช่างหนีผมว่าหาวิธีแก้ง่ายนะ วิธีกลัวช่างหนีช่างอะไรเนี่ยผมแนะนำว่าให้มอง เรื่องของการจ่ายแบ่งงวดและไม่ให้เบิกก่อน นะอย่างเช่นงวดที่1คุยกันเลยครับอย่าเป็นก้อนใหญ่แบ่งมาเป็นงวด งวดหนึ่งอย่างเงี้ย จบไป 30% ของเนื้องานอย่างเงี้ยแล้วก็งวด2ต่อด้วยอีกสัก 20-30% เนี่ยของเนื้องานให้มันมองสักครึ่ง 50% แล้วค่อยชำระในหลายๆส่วนนะครับอย่าไปมองต่อให้ของเขาไม่สำเร็จหรือของเขาซื้อแล้วต้องซื้อเติมเงี้ยเงินเขาไม่พออันนี้มันอยู่ที่การบริหารเงินของเขานะไม่เกี่ยวกับเรามันเป็นข้อตกลงของเราตอนต้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องของช่างหนีผมว่าไม่ค่อยมีประเด็นที่น่าจะเป็นห่วงเนี่ยเรื่องของงานฝีมือมากกว่าเพราะว่า ช่างส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เป็นของบริษัทเนี่ยฝีมือเขาจะไม่ถึงกับขึ้นหิ้งอ่ะ เขาจะทำงานเป็นครับส่วนใหญ่แล้วนะเก่งในระดับหนึ่ง แต่จะไม่ชำนาญงานระเบียบงานวางแผนเขาจะไม่เก่ง เขาจะไม่เก่งแบบว่าจะมอง มุมไหนก่อนทำไหนหลังเก็บงานตรงไหนงานละเอียดเขาจะไม่ค่อยละเอียดนะครับใช่เขาจะทำเป็นจับเครื่องมือได้รู้ว่าเชื่อมแบบไหนรู้ว่า ทาปูนแบบไหนรู้ว่า ทำอะไรยังไงบ้างอันเนี้ยเขาพอรู้แต่อย่างอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่องวางแผนเนี่ยสำคัญเลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใครเลือกช่าง จากข้างนอกหรือจากคนทั่วไปเนี่ย เรื่องของการช่างจะหนีเนี่ยป้องกันได้หาวิธีป้องกันผมว่าป้องกันได้แต่เรื่องของ ความสามารถในเรื่องของการเก็บงานอันเนี้ย ผม แนะนำว่าให้ค่อยๆคัดนะครับ คุยกับเขาด้วยการให้เขาเห็นภาพวาดภาพออกมาถ้าใครยังไม่วาดภาพออกมาหรือไม่เห็นภาพ ผมแนะนำว่า ควรจะ วาดภาพออกมาให้เห็นภาพนะครับให้ทั้งสองฝ่ายเห็นว่าหน้าตาจะเป็นยังไงและจะแก้ไขได้ ทันท่วงทีนะครับ ก็ปวดหัวครับผมบอกเลยว่าปวดหัวอยู่พักนึงเลยช่วงนั้นก็เลยเครียดทำอะไรไม่ค่อยได้ทิ้ง การให้เลขไปเลยนะช่วงหนึ่งต้องบอกเลยเพราะว่า ต้องไปตรวจช่างอยู่แทบทุกวัน นะงานก็ต้องทำไปตรวจช่างก็ต้องตรวจ นะครับ ก็มาบ่นครับมาบ่นให้ฟังว่าหายไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ข้อดีคือผมก็มีคือมาผสมหลายอย่างนะครับแล้วก็มีเรื่องของการไปดูบ้านใหม่ด้วยนะก็ เป็น สิ่งดีๆครับที่ผมอมยิ้มทุกครั้งที่พูดก็ ทำการซื้อบ้านครับเป็นบ้านแฝดนะ ก็มีพื้นที่ใหญ่พอสมควร ก็กำลังจะเต็มตัวจะมีครอบครัวครับก็ ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นครับก็ขอบคุณทุกคนกำลังใจครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ยังยืนเคียงข้างกันตลอดนี่คือผลวิเคราะห์เลขมงคลลาวครับประจำวันที่13จันทร์นี้นะผมบอกอย่างคร่าวๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งมาดูและงงว่าผมเขียนอะไรนะ ฝั่งนี้จะเป็นเลข เด่นแบบเด่นประกบผมเรียกว่ามงคลหลักนะครับมงคลหลักผมจะประกบคู่นะ สังเกตเลยคู่กับ19ประตูซึ่งความหมายของผมคือถ้าใครมองว่าเอ้ยไม่รู้จะเล่นเลขอะไรเห็นปะมันซัดไปแล้ว4ตัวนะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะรูดได้เลย8 9รูดหน้ารูดหลังไปเลยถ้าคนจะเหมาตัวเลขนะครับ ตัด เลขดับออกไปเท่านั้นนะที่เหลือเซตนั้นทั้งเซตเล่นได้หมดเลยนะครับไปได้หมดเลยนะแต่ถ้าก็จะบีบเนี่ยผมแนะนำให้บีบเลขประมาณนี้โดยใช้เลขมงคลหลักมาวิเคราะห์นะใครจะประกบมงคลหลักกันเองก็ได้อย่างเช่น2 4อย่างเงี้ย6 3ก็แล้วแต่นะครับไม่ผิดแต่อย่างใดนะ ถัดมาครับ3ตัวตามนี้เลยนะไม่แนะนำให้ตามนี้เป๊ะนะครับย้ำอีกครั้งไม่แนะนำให้ตามนี้เป๊ะนะปกติผมจะเฉียดลักษณะของการให้เก็บ2ตัวไว้1ตัวเปลี่ยนนะอย่างเช่นชอบ97ให้เก็บ97และเปลี่ยน2นะครับเป็น973 974 971ประมาณนี้นะครับเหมือนกันเก็บแค่2ตัวพอนะเอาละนี่คือวิเคราะห์มงคลลาวประจำช่องทุกๆวันคือโอกาสกับผมนายพล10ล้านครับไปต่อครับ มาดูในส่วนของฮานอยครับ ฮานอยเมื่อวันที่10ที่ผมให้ไปในกลุ่มนะถ้าสงสัยว่าทำไมผมถึงให้ผมบอกไปแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนึงว่าในกลุ่มเนี่ยผมให้อยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างช่วงนี้งานผมแน่นจริงๆทั้งงานบ้านทั้งงานช่างตามช่างบ้านใหม่ตรวจบ้านโอ้บานนะครับอ่ะมาดูกันวันที่10ครับอุ้ย วันที่10เป็นไงบ้างครับ10ของมงคลลาวไอ้มงคลฮานอยนะครับก็รับการเต็มสำหรับคนกด0เป็นหลักนะยึดติด0ไว้นะตามที่ผมบอกมงคลผมไม่ค่อยน้อยคนจะให้0นะแต่ผมคิดว่ามาก็คือมานะครับแล้วก็ใคร19ประตูน่าจะรับทรัพย์อยู่พอสมควรนะในส่วนของสีเขียวที่ผมกดให้นะรับกันไปแน่นอนนะครับก็ ยินดีด้วยสำหรับเลขมงคลฮานอยนะครับผมไปต่อเลยครับไปต่อเลยคราวนี้ใครที่ พลาดนะกดข้ามคลิปไปสมมุติว่าจะดูคลิปช่วงท้ายๆอะไรอย่างนี้ก็อดดูตรงนี้ผมจะเป็นทริคแทรกเข้ามาระหว่างคลิปใครที่ดูตลอดตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผมแทรกทริคอย่างนี้ครับเป็นสูตรเล็กๆผมบอกแล้วผมไม่แจกสูตรแต่มีทริคเล็กๆครับ สังเกตอันนี้คือแคปได้นะเก็บไว้ได้นะอันนี้สถิติย้อนหลังนะครับประมาณ1เดือนนะของทั้งพิเศษปกติและ VIP นะ สังเกตครับสังเกตนิดนึงผม อาจจะไปดูจุดไหนก็ได้จะไปดูอะไรไปดูได้เลยนะไอ้ที่สีเขียวคือที่ผมเข้านะครับที่ตรงนี้ผมหายไปนะแต่ผมไม่ได้ทำย้อนหลังในส่วนในกลุ่มนะต้องขอโทษด้วยนะ ที่ผมอยากให้ดูครับนี่ครับเห็นไฮไลท์สีแดงผมไหม มันคือเลขเบิ้ลครับ มันคือเลขเบิ้ลครับเพราะฉะนั้นจับ trick ดีๆนะเบิ้ลเนี่ย จากที่ผมดูนะครับ VIP มีไม่เยอะเน้นเบิ้ลได้เลยที่พิเศษตามต่อด้วยปกตินะ และบอกได้เลยว่ามักจะไม่เกิน3งวดนะมักจะนะครับไม่เกิน3งวดนะจะติดให้เห็นนะครับ จะติดให้เห็นนะเพราะฉะนั้นตามดูได้เลยนะ ตามดูได้เลยนะครับเนี่ย มาเอี่ยวได้เลยนะยิ่งถ้าคอร์สกันเนี่ย มีสิทธิ์ ที่จะดวงดีได้นะครับก็คือหมายถึงว่า ไม่ได้มองแค่พิเศษนะ มองแบบมองหมดเลยนะครับหรือจับ2ตัวนี้มาแล้วหาเบิ้ลสับไปสับมาเนี่ยมีลุ้นนะครับบอกเลย นะ มีลุ้นเบิ้ลเนี่ยผมแนะนำอีกครั้งนะครับ มองได้เก็บได้ดูได้ ลงไว้ได้เลยครับพิเศษ เอาละครับมา แล้วผมจะไม่พูดถึงตะกี้นี้เลยนะครับถือว่าคนที่ดูคลิปตรงกลางโชคดีไปแล้วกันนะครับดูแบบดูตลอดนะผมโอเคมาวิเคราะห์ครับ เลขมงคล ฮานอย ประจำวันที่13ครับ เดือน3ปี2566ครับ ฮานอยผมมองตามนี้ครับ0 2 4และ7ครับ0 2 4และ7สวยๆเลยนะสวยๆเลย เลขดับครับ ตามด้วย19ประตู นะ ผล พิเศษ ปกติผม3น้อยเท่านั้นนะครับน้อยอื่นผมไม่มองนะผมไม่มองแต่ถ้าใครจะเอาไปจับทริคหรือเอาไปทดสอบดูเอ๊ะผมไปเข้าเฉพาะกิจอะไรบ้าๆบ่อยๆก็เอาไปได้นะครับผมไม่ได้มีประเด็นนะเพราะมันคือเลขมงคลนะครับเลขมงคล ดับผมนะผมมอง5ดับ5กับดับ9นะ ดับ5นะครับ กับดับ9นะส่วน19ประตูครับผมมองเลขแรกครับเป็นเลข3นะ3นะครับ ตามด้วยอีกเลขนึงครับเป็นเลข8ครับ ฉะนั้นรูดได้รูดเลยนะครับ38นะรูดหน้ารูดหลังได้เลย3ตัวครับเป็น2 6 4กับ0 1 4ครับนี่คือวิเคราะห์มงคลฮานอยครับ ประจำช่อง ทุกๆวันคือโอกาสครับกับผมนายพล10ล้านครับ และถ้าใครดูถึงตอนนี้ครับผมอวยพรให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆนะครับแล้วก็ผมจะพยายามกลับมาเป็นแบบนี้ให้ได้ทุกวันนะครับจันทร์พุธศุกร์นะ แต่ผมบอกก่อนช่วงนี้ไม่สัญญานะครับย้ำอีกคำว่าไม่สัญญานะครับว่าจะมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะดู ครบจริงๆสำหรับทุกๆนอยทุกๆลาวและรัฐบาลแนะนำให้เข้ามาในกลุ่มครับพูดคุยกันได้ ผมจะมีเวลาเขียนแต่ไม่มีเวลาอัดสักเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากด้วยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ